Ladies and gentlemen, boys and girls, you welcome or you welcome back to my space, my G's. You know what? I just saw this one real quick and I was like, damn, I think the Thailanders are beginning to realize that, okay, one of the best solution to all this conflict of a thing is like to separate really the Cambodians from the Thailanders. Like building something really tangible just to separate the border really quite well, like the Vietnamese did, you know, something really good. And I saw this, I was like, damn, you know, they're beginning to, you know, to think well and to beginning to come to a better conclusion. Ladies and gentlemen, please, let's go see what they're talking about, how they're gonna build this one, how it's gonna be constructed. Please, let's go see what, what it's talking about.
กองทัพไทยได้ข้อสรุปแล้วคุณผู้ชมครับประเด็นการสร้างกำแพงหรือว่ารั้วแบบ ถาวรบริเวณแนวชายแดนไทยและกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วที่อำเภอ
Hey, yeah. Bro, and it needs to be permanent. It needs to be permanent, bro. Not something temporary. Permanent. Not taken away for some time, bro. It needs to be, it needs to stay there forever.
อรัญญประเทศหลักเขตแดนที่
Really.
ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชามีการปักปันเขตแดนเอาไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้สามารถเริ่มดำเนินการได้ทันทีขณะเดียวกันนะคะในพื้นที่บ้านหนองจานค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดที่พบว่ากัมพูชา
Mm. Immediately. It should be done as soon as possible, bro.
มีการเกณฑ์ คน เข้ามาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องฝั่งไทยคนไทยรักชาติก็ไม่อยู่เฉยค่ะมีรายงานว่ามวลชนคนไทยจากหลายจังหวัดพยายามที่จะเดินทางมานะเพื่อร่วมแสดงพลังแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทวงคืนผืนแผ่นดินไทยจากการรุกล้ำของกัมพูชาตลอดแนวชายแดนบ้านหนองจานวันนี้เต็มไปด้วยภาพของธงชาติไทยที่โบกสะบัดซึ่งเป็นการรวมตัวกันวันที่สามแล้วสำหรับวันนี้
ASAP. Yeah. What?
ยี่สิบแปด สิงหาคม
Bro, I think this one here is beginning to get really serious, man. Because, man, even getting to that point that the Cambodians are like, man, trying to, like, you know, put up some Lego, some, some Lego stuff into the way and making the, the Thailanders suffer some. Bro, you know, I think the best solution is just to build the permanent fence or something, and just to separate the two. I think so, bro. For real.
คุณกันจอมพลังค่ะมีการนำเอารถบรรทุกสิ่งปฏิกูลหรือว่ารถสูบส้วม สิบสี่ คันเดินทางเข้าพื้นที่หลังจากอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาเคยท้าทายเอาไว้เมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาโดยรถสิ่งปฏิกูลไม่สามารถขับเข้ามาจอดประชิดชายแดนได้เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่คับแคบแล้วก็จำกัดจึงต้องนำไปจอดไว้ด้าน
Mm-hmm.
ถ้าเขาจะเข้าไปในประชิดรั้วเลยให้เขาไหม
นอกห่างแนวชายแดนประมาณสองกิโลเมตร ความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันนะคะยังคงสงบเรียบร้อย
Yeah.
ซึ่งก็มีพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจในสังกัดกองกำลังบูรพาร่วมกันต้อนรับแล้วก็ควบคุมดูแลความเรียบร้อย
ก็คือจะอยู่ในแนวนี้
ส่วนความเคลื่อนไหวในฝั่งกัมพูชาตลอดทั้งวันยังไม่พบการรวมตัวกันของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และชาวบ้านมายั่วยุฝ่ายไทยเหมือนหลายวันก่อนหน้านี้เพราะว่าหลายวันก่อนหน้านี้ทำทหารไทยเพียงฝ่ายเดียวพอมวลชนของไทยเริ่มเคลื่อนไหวบ้างกัมพูชาก็เริ่มสงบพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะลงพื้นที่ค่ะไปสำรวจแนวชายแดนตั้งแต่หลักเขตที่
Mm-hmm.
สี่สิบแปด ไปจนถึง ห้าสิบเอ็ด ที่บริเวณพื้นที่บ้านป่าไร่ไปถึงบ้านท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจากการสำรวจนะคะก็เพื่อสร้างแนวกำแพงชายแดนไทยกัมพูชา
So, okay, that this uh I think it might be some kind of a captain, you know, something like that. So then went and drew a line to limit the border. I thought these were things that were supposed to be done like years ago. It's not supposed to be done now. Uh, although, yeah, the Cambodians are still some kind of, you know, taking some part of the territory that was not meant to be theirs. So I think, okay, these G's went over there just to draw the line and make everything clear, like, yeah, this is our part, this is your part. And ASAP, bro, the fence needs to be constructed very quick.
เบื้องต้นข้อสรุปก็คือบริเวณหลักเขตที่ ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด ไทยและกัมพูชาเห็นตรงกันเรื่องของการปักปันเขตแดนจะสร้างเป็นรั้วถาวรจุดแรกค่ะระยะทางประมาณ
Okay.
สิบ กิโลเมตรส่วนบริเวณอื่นๆที่ยังคงมีการอ้างสิทธิ์และไม่มีข้อสรุปเรื่องของเขตแดนที่ชัดเจนเบื้องต้นจะสร้างเป็นแนวรั้วชั่วคราวด้วยวิธีการตัดถนนเลียบตลอดแนวชายแดนแล้วก็วางลวดหนามหีบเพลงสามชั้นติดกล้องวงจรปิดเข้าไปในจุดที่สามารถดำเนินการได้โดยเชื่อว่าการดำเนินการดังกล่าวจะเกิดประโยชน์ในการเคลื่อนย้ายกำลังรวมไปถึงการลาดตระเวนตรวจตรานอกจากนี้เนี่ยการปรับพื้นที่ให้โล่งก็จะทำให้การลักลอบผ่านแดนบริเวณช่องทางธรรมชาติยากขึ้นก็จะเป็นการสกัดกั้นปัญหาเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ต่างๆไป
Bro. Yeah.
ด้วย
Bro, very important, man. You know, if they're trying to do this one for real, I think they should just be good at it. Like every everybody should everybody should just come and join us together and build something really tangible. Like what she's saying right now, so that there will be no sort of scam gang, crossover whatsoever. Bro, it should be well protected. Patrols should be over. The soldiers should be ready to guide the police like twenty-four hours a day, bro. It should just be like something that Donald Trump is trying to put in America and just limiting the borders to the Mexicans and all that. You understand? It should just be really, really, really tangible.
การดำเนินการจะเริ่มต้นทันทีที่นำเรื่องเข้าขอการอนุมัติจากสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.และไม่ติดขัดในเรื่องของงบประมาณซึ่งเชื่อว่าภายในปีนี้น่าจะได้เห็นว่าแนวรั้วกำแพงชายแดนไทยกัมพูชาจะเกิดขึ้นได้ขั้นตอนต่อจากนี้จะมีการลงรายละเอียดในพื้นที่ต่างๆเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนตามแนวชายแดนที่บางส่วนอาจจะได้รับผลกระทบบ้างแต่เชื่อว่าประชาชนพร้อมจะเสียสละเพื่อความมั่นคงปลอดภัย พลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าการทำรั้วตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเกิดขึ้นจากข้อเรียกร้องของประชาชนส่วนกรณีประชาชนต้องการระดมงบประมาณเพื่อสนับสนุนการสร้างรั้วนั้นต้องขอขอบคุณซึ่งคงต้องดูในแง่กฎหมายนะคะว่าจะเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้
Mm. Okay, so they're trying to, they kind of looking of, they kind of looking for supportive funds too. I know the government only cannot do this one. Like they can't afford to build the fence alone because it's gonna cost a lot. It's gonna cost a lot. And mostly, you know, I don't think they're going to be having help from any foreign countries. So everything is going is coming from Thailand's pocket. I think it's gonna be hard, real, real for real, man. And they, they're gonna do that in one year, just one year. It's possible if there's a lot of cash. That, that's it.
ไรต่อไปค่ะ
มันเหมาะสมเหมาะควรไหมที่จะทำรั้วก็ได้ข้อสรุปว่าก็ควรที่จะทำ
It is
นะครับหนึ่งเพื่อ ความ
appropriate, man.
ปลอดภัยของทั้งประชาชนและความปลอดภัยของทหารนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือรั้วที่สร้างเนี่ย ก็จะเป็นการ
You know, like, let me just say something real quick.
ป้องกันในเรื่องของ
I think uh, having a fence normally is not supposed to be a solution. The way that they've been living, the Thailanders and the Cambodia for years now without no border, is some kind of good. You know, just having some some uh, minimum security, you understand, just to like, okay, some check-ins and all that, but nothing really, really significant. But I think that was the best ways, like most of the European countries, bro. We have borders all over this place, bro. But it's not, it's not, there's not much controls, you know. As long that, as long as you coming from a European country, you go to a European country, you know, it's some kind of free. But this Thailand and Cambodia conflict of a thing, you know, is getting worse day by day. I just think the best solution is just to build it, just to build something that, okay, that will prevent all these commotion in ether skater you get. But let's see.
การการข้ามไปข้ามมาของแก๊งสแกมเมอร์นะครับรวมหมายถึงบ่อนคาสิโนเนี่ยก็คือการป้องกันในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเป็นผอ.สอปชดนะก็เรื่องของการดูแลความมั่นคงทางด้านแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใน
Okay, so this is the deputy prime minister. Okay. I asked his name, but it's some kind of hard to pronounce though, bro. You know, but let me try. It's called Mister Phumtham. Phumtham V J Yasha. Okay. He's good looking, bro.
ฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเผยว่า ได้หารือกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกรณีพบทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม จี บี ซี สิบ กันยายนนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ตกค้างกันตั้งแต่ครั้งที่แล้วแต่กัมพูชาไม่ตอบรับและตอนนี้เพิ่งจะยอมรับในที่ประชุม อาร์ บี ซี ในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดพร้อมย้ำว่าไทยยึดมั่นกระบวนการทางกฎหมายแม้จะถูกมองว่าทำได้เพียงแค่ประท้วงแต่ก็ทำให้ไทยได้รับคำชื่นชมและสนับสนุนจากนานาชาติส่วนข้อเสนอของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ไทยสร้างรั้วตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วตอนนี้ยังไม่มีการเสนอมาที่รัฐบาลซึ่งในความเป็นจริงถ้าตรงไหนเขตแดนชัดเจนสามารถสร้างได้ส่วนพื้นที่ไหนยังไม่ชัดเจนก็ต้องไปพูดคุยกันตามกระบวนการค่ะ
Mm. Ah, man, I understand now, bro. I think this one here is gonna be a serious problem, though. Like, if the land is still filled up with mines, how are the soldiers, the workers, how would they be able to work like hundred percent clean? Like, it's gonna be some kind of dangerous, bro. You can you can be working and at, at the same time be scared for your life. You get like working in a place where it's full of mines, man. Bro, I swear to God, I ain't doing that. I ain't doing that. I don't care how much you pay me. Because it's still, first of all, the, the zone, the area, the, the border needs to be cleared first. You just need to send some expert to, to go do the job. You know, just to clear the place up. Well,
เราก็ต่างฝ่ายต่างเก็บหลักฐานแล้วก็วันที่สิบนี้กันยาเนี่ยก็จะเอาไปคุยใน จี บี ซี เพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องตกค้างที่เราเสนอไปครั้งที่แล้วแล้วเขาปฏิเสธแต่ตอนนี้ก็ยอมรับให้เขาเป็นประเด็นในการพูดคุยวันที่สิบกันยาครั้งก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงและหลักฐาน อันนี้ต้องเข้าใจกระบวนการในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศนะครับในเมื่อเราทำตามกระบวนการนี้ทั้งหมดซึ่งขณะนี้นานาชาติก็ชื่นชมนะครับในสิ่งที่เราทำไม่ว่าผมเจอกับทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องเมื่อคืนก็ไปกินข้าวกับทูตนิวซีแลนด์นะครับก็ก็ทุกคนชื่นชมแล้วก็ก็เราก็ทำตามกระบวนการในทางกฎหมายซึ่งต้องต้องให้ความสำคัญและระมัดระวังไม่งั้นถ้าเราผลีผลามไปมันก็จะเกิดเหมือนกรณีปี
mm-hmm.
สองพันห้าร้อย กว่าที่เราเสียเขาพระวิหารไป
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะเผยว่าพรรคพลังประชารัฐมีจุดยืนชัดเจนในการสนับสนุนการสร้างกำแพงคอนกรีตแบบถาวรตลอดแนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่เกิดเหตุปะทะและที่พบการฝังทุ่นระเบิดบ่อยเพื่อยกระดับป้องกันและสร้างความมั่นคงถาวรให้กับประชาชน
Okay. Yeah.
แล้วก็บอกว่าแนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ตนได้ริเริ่มตั้งแต่สมัยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งและยังคงยึดมั่นเรื่องนี้จนถึงปัจจุบันพร้อมย้ำว่าทุกตารางนิ้วของพื้นแผ่นดินไทยต้องได้รับการปกป้องอย่างแข็งแรงที่สุด ประชาชนชายแดนต้องอยู่ได้อย่างปลอดภัย ไม่ถูกลุกรานซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมกันนี้ทางพรรคพลังประชารัฐค่ะยังเสนอแนวทางเร่งด่วน
The people, the people that stay close to the border are the first people that needs to be in security, because being the closest, if anything's gonna happen, they will be the one that's going to be touched first. So them are the priority, bro. They just need to be protected first before any other thing. So just the war whatsoever needs to be created.
เพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา โดยเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการตอบโต้ ทั้งทางการทูตและความมั่นคงอย่างเฉียบขาดทันที นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ควรแถลงต่อสภาและต่อประชาชนโดยตรง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วต้องมีแผนในการรับมืออย่างโปร่งใส จัดตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อที่จะตรวจสอบและติดตามสถานการณ์ชายแดนอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการตรวจสอบบทบาทนักการเมืองที่อาจจะขัดขวางการทำงานด้านความมั่นคงด้วย
Mm.
ที่สำคัญควรเร่งดำเนินการสร้างกำแพงคอนกรีตถาวรในพื้นที่เกิดเหตุซ้ำเพื่อเป็นการเสริมเกราะป้องกันอย่างถาวรแล้วก็ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
Man.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมราย
Wow. Wow. You know, the best solution is what they're saying right now. Although the war, the concrete wall for thing, I don't know if it's gonna be possible. That was something Donald Trump was trying to do first, you know, trying to build a wall, a giant wall, a concrete one. But, you know, with the budget, you need a lot of cash to do that. It's not that easy, you know. So I don't think that if it's gonna be possible, though, I don't know how much the Thailand has, you know, for this particularly. And I suppose that the Cambodians are not gonna do any shit. Like, they're just gonna leave it up to the Thailanders. Like, okay, you guys just take care of it. I don't know. I don't know yet. You know, I'm just guessing. Well, anyway, we're gonna see how it's going. I'm still gonna be here. I'm still gonna be here till the final end of this fucking war for ten, bro. You know, 'cause everyone is gonna suffer for this one. Let me not, let me not lie. The world is still gonna suffer from it. Nobody's benefiting. You get that shit? Well, ladies and gentlemen, thanks to you all for watching. It's your boy, ISIBOY, my G's. Please keep safe. Don't play. And maybe I'ma catch you on my next episode. Who knows? Peace out, my boys and girls. Peace out.